น้องเนี่ยเพิ่นหยอดแล้วจ้าเพิ่นหยอดแล้วพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นหยอดแล้วโอ้เป็นจังซี่เองเนาะ นี่ อันเขียวๆก็เป็นใบตาลใบเตย <laughs> บ่เป็นใบตาล ใบเตยพี่น้องเบิ่งแหน่ อ๋อ พี่น้องเห็นบ่ ขนมถ้วยจ้าขนมถ้วย ของคุณนายสาวิตรีนะคะ เดี๋ยวหันเบิ่งทั้งพี่พี่น้องเบิ่งชัดๆ อันอมตะขยัน ขยันแห้ง อันนี้เป็นเฮ็ดไปวัดอันกี่ร้อยถ้วยพี่
ประมาณ300
300ถ้วยเหรอ อู้ บุญกุศลอันใหญ่หลวง พี่น้องเห็นบ่ โอ้
มันวางถ้วยตะแคงมันก็หนาขนมมันก็ติดมันก็
เออนั่นที่หนูวางมันไม่ตรงมั้ง
ทำไมมันจะไม่นั่นนะ
มันตะแคง ไม่ต้องใส่เต็มใช่ไหมให้มันเดี๋ยวมันก็ฟูใช่ปะ
ไม่ฟูเดี๋ยวก็ต้องใส่หน้าไงขนมถ้วยไหนมันจะไปฟูให้กับน้ำตาล
อ๋อเหรอ อ๋อต้องใส่หน้าเองใช่ปะ
ใส่หน้าสีขาวๆไง
อ๋อ
คนไทยไหนว่าพวกจักหอยขนมถ้วยหน้าตาเป็นยังไง
โอ้ยบ่เคยเฮ็ดจ้า
ว่ามันบ่เคยเฮ็ดไม่เคยเฮ็ดก็ต้องเคยกิน
เคยกินอยู่
มันจะเป็นสีขาวๆนะเคยกินมันก็เป็นสีขาวๆจะมาฟู
<laughs> เคยกิน แม่นบ่
ไม่ใช่ขนมถ้วยฟูขนมถ้วยเฉยๆ
ข้อยก็ได้กิน
ขนมถ้วยบรรลัยน่ะ
ข้อยก็ได้กินน้ำเจ้าละเอ้ยนั่นก็บ่เคยได้กิน <laughs> ก็เพิ่งเคยกินน้ำเจ้านี่ล่ะ โอ้ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ หยอดค่ะหยอดหยอด พี่น้อง300ถ้วยนะคะที่จะไปวัดพระสิงห์ ที่ลิเวอร์พูล ไอ้บ้านเขาเรียกโรงทานใช่ไหมพี่
อืม
เอาไปทำโรงทานใช่ไหม
ใช่
อ๋อไปเฮ็ดโรงทานพี่น้อง เพิ่นเอาไปเฮ็ดโรงทานเนาะ ผู้ใดก็อยากกินก็ กินได้นะคะ สามารถกินได้ทุกคนพี่น้องเอ๋ย เพิ่นเฮ็ดโรงทานคนหนึ่งก็มีอันนั้นคนหนึ่งก็มีอันนี้เนาะทุกโรงทานเนาะ
อืม
ทุกคนมี ไปวัด
ไม่ว่างเลยทำก๋วยเตี๋ยวปกติก็ทำก๋วยเตี๋ยวเรือแหละไม่ว่าง
ใช่ไหม
พนักงานไม่พอ
เออเนาะพนักงานไม่พอ
เราจะทำในร้านก็ตายแล้ว
<laughs> พนักงานไม่พอ พี่ตีนี่นึ่งนานไหม
15 นาที
15
ใช่
โอ้
เพราะมันถ้วยเล็ก ถ้วยมันร้อนแล้ว
นี่เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวถ่าเบิ่งตอนมันสุกนะพี่น้องเนาะมันเป็นยังไงพี่น้องเบิ่งแป้งแล้วตั้งหลายนึง นี่300ถ้วย อัน คันมันใดมาหาร้อยก็จะแม่น ไปเบอร์มิงแฮมนะคะ
ตัวอยู่บ้านมีอีก500ใบ
<laughs> โอ้ หลายแต่ตอนแรกเห็นนิดเดียวเนาะ อ๋อผสมน้ำนะพี่เนาะ
กะทิ
อ๋อกะทิเนาะ กะทิด้วยน้ำตาลด้วยเนาะ มันก็เลยบะหือมาเลย
เอามันถ้าไม่ผสมมันก็แข็งป๊อกเลย
เนี่ย นะพี่น้องอันนี้ก็จะบอกไว้ก่อนนะ หลังจากร้านอาหารเลิกแล้วพี่น้องนะจังสิได้เฮ็ดนะเพราะว่าเนี่ยพี่น้องเขาจะเบิ่งพี่น้องเบิ่งนาฬิกาว่านี่ ซ้ำนี่แล้วค่ะท่านได้กลับบ้านเลย คุณนายยังอยู่ในร้านอาหารเลยค่ะกำลังเฮ็ดอันนี้อยู่ อัน
แป้งมันละ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจากไทยทั่วโลกเนาะมานี่ เฮามาเฮ็ดขนมไปวัดนะคะนำกันเนาะขนมถ้วยจ้า เฮ็ดขนมถ้วยไปวัดนำกันวังหันให้เบิ่งอัน ตอนกำลังหนึ่งอยู่เนาะอันนี้มาให้เบิ่งหนามันเนาะมาเบิ่งหนาเฮาหนึ่งพ่อหนึ่งสุกแล้วเฮาก็จะเอาอันนี้นะใส่หนามัน เนาะเฮ็ดเป็นหนาคุณน่ะพี่น้องเห็นบ่เป็นใส่อันกะทิเป็นถังเลยนะ เป็นถังเลยเป็นเห็ดนะ ใส่กะทิเป็นถังๆเลยพี่น้อง
เข้าก็ยังมากินแซ่บๆพูดก็ยังมากินแซ่บๆคือเข้าแต่ละ
นี่แหละ คนเห็ดเจ้าของเพิ่นเจ้าของร้านอาหารอร่อยไทยนันทวิทย์ค่ะพี่น้อง คุณสาวิตรี คุณนายสาวิตรีนะคะเป็นเห็ดของไปวัดไปลงท่าน พี่น้องอันนี้คือแป้งอันนี้คือแป้งขนมถ้วยอันนี้คือนาขนมถ้วยนาขนมถ้วยน้ำเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเอาอันนี้ใส่เป็นนาเนาะเอาเป็นใส่เป็นนามัน
มันหนึ่งสองชั้นมาได้อันนี้ชั้นเดียวชั้นหนึ่งสองชั้นก็น้ำลง
ใช่ไหม
น้ำของเธอมันจะยดใจ
อ๋อมาเบิ่งเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้เนาะ พี่น้องอันนี้มันสุกแล้ว
โตมันสุกโตมันนะสุก
นี่ เนี่ยโตขนมถ้วยสุกแล้วแต่เฮาก็สิมาใส่หนาไม่เท่นึงนะพี่น้องบ่เนี่ย
อืม
นี่สุกแล้วถ้วยนี่ชุดนี้นะ ชุดอันชุดนี้สุกแล้ว
มันเอียงมันเอียงแล้วก็ตั้งให้ตรงๆก่อนตั้งตรงก็ตรงแล้ว
แล้วเพิ่นก็สิเอาหนามันมาใส่ พี่น้องเบิ่งเพิ่นเฮ็ด อ๋อจะเอาหน้ามาใส่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
อืม
ใส่ตอนมันเย็นใช่ปะ
ตอนทอดเหมือนกันเราเป็นหนึ่ง10 นาทีก็สุกแล้ว
อ๋อแล้วหนึ่งอีกใช่ไหม
อืม
อ๋อ
เอามาหนึ่งก็ไปสุก
โอเคโอเค นะ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ทั้งพี่ อันนี้นี่ โอ้พี่น้องกันปะ ขนมถ้วยใบเตย คุณนายขยันมาก ซุปเปอร์ขยันนะคะ อันนี้คือน้ำมัน น้ำ กะทิล้วนๆพี่น้องเบิ้ง นี่ ใส่กะทิเป็นถัง ใส่กะทิเป็นถังเลย ให้พี่น้องถ้าเบิ้งตอนเป็นใส่เป็นนั่นใส่หนามันเนาะเอามาใส่หนามันเนาะมาใส่หนา ตอนนี้เขาก็ติใส่หนามันแล้ว ต้องใส่ทั้งคุณก่อน เดี๋ยวจะเห็นทั้งพี่ อ๋อ โหมะพร้าวมันทั้งนั้นเลยมันย่องเลยพี่เนาะ มันย่อง เลยต้องพี่ก่อน โอ้พอใส่อันนี้ไปมันก็เต็มถ้วยพอดีเนาะ
ยังว่ายังก็จึงใส่เครื่องเดียว โตมันหวานหนามันก็สิเข้ม
อ๋อ ใช่ไหม โอ
ไม่ใช่คน้เก่งนะแต่ก็ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ
ใช่ใช่เก่งเลยแหละ
แต่ไม่รู้อร่อยไม่อร่อยไม่รู้
เก่ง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 มาก ขนมถ้วยค่ะ
บางเอียงแล้วไอ้กะทิมันจะไม่เท่ากัน
คุณเธอเก่งมากขยันมาก แล้วก็ทิ้งมา15 นาทีใช่ไหม
10 นาทีแหละประมาณ10 นาที
โอ
10 นาทีก็เสร็จก็เสร็จแล้วก็เอาออกแล้วก็รอเย็นก็กินได้เลย
้
ทำไม่ยากหรอก
อ๋อ
ถ้าเรามีฝีมือ
มันเร็วเนาะ
อืม แค่นั่นแป้งเฉยๆอย่างอื่นก็แค่หยอดเอาเราไม่ได้ไปทำอะไรมัน
อืม อืม
ออกแรงออกอะไรมากมาย
พี่น้องอันนี้คือใส่หนาเห็ดหนามันแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่
อืม
คือเห็ดหนามันแล้ว เดี๋ยวพี่น้องแต่เบิ่งตอนกินเนาะว่า แล้วก็เป็นปิดฝามันอีกใช่ปะ
ใช่ใช่ฝาแล้วก็นึ่งต่อ
อ๋อ
ตัวหวานก็ผสมกับตัวเค็มมันก็จะพอดีใช่
ใช่ไหม โอเคปิดฝาไว้ประมาณ10 นาทีนะคะไปเลย ใส่หนาเตรียมอันนั้นเอาอันนั้นลงมากอะ อันนี้ขึ้นต่อเลย
อืมเตรียมนึ่งเลย
เตรียมนึ่งเลย ครั้งละ50ได้ปะ
หืม
ครั้งละ50ถ้วยปะสองหม้อน่ะ
ถึงหมดแล้วนับเบิ่งกี่ล่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้อะ
เลี้ยงคือบ่นับล่ะ
ไม่ได้นับ
หลังก็นับสิคะ
จะไม่ถึงละเอ้ย
คงประมาณสักถึง30ประมาณนับเบิ่งกัน
ไม่สองอันน่ะนะ
จักถึง50วะ บ่เคยหนึ่งทะบ่ได้ให้หนึ่งซึ่งไงจักเธอ
ยังมาอยู่ หนึ่งซึ่งหน่อยบ่
หนึ่งก็ซึ่งสามใส่30อันนี้มันใส่50 45 45เซนนั่นนี่
ได้ลูกมั้งสองอัน50น่ะ พี่น้องเนาะแต่เบิ่งเดี๋ยวจักหน่อยสุกแล้วเราจะมาลองซิมนำกันนะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ แล้วเราจ้าพี่น้องเห็นบ่ขนมถ้วย
เร็วกว่านี้
ถ้วยอีหลีพี่น้องโอ้นี่ไงพี่น้องพี่น้องเห็นบ่
พี่น้องป้องปลาย
พี่น้องเห็นบ่ โอ้มันกลับหน้ากลับหลังในนี่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ สิซีไปเบิ่งก็ได้ค่ะปลอดภัย
ปลอดภัยไร้สารพิษ
อร่อยมาก มันพี่น้อง หน้ามันนี่ก็กินมัดขึ้นแล้วมันตาเคยบวมมาแล้วพี่น้องก็กินหลาย แซ่บพี่น้องแซ่บ ถ้วยหนึ่งถ้วยไปแล้วจ้า ไปแล้วหนึ่งถ้วยค่ะ แซ่บหลายพี่น้อง อัน ผู้ใดเคยเฮ็ดก็สิรู้เนาะว่าวิธีเฮ็ดขนมถ้วยมันนั่นยากหรือมันง่ายหรือมันหยังแต่สำหรับข้อยบ่เคยเฮ็ดและก็บ่เคยเห็นก็เพิ่งเห็นแต่ก็เคยกินนะ ไม่เคยทำ แล้วก็ไม่เคยเห็นแต่ก็เคยกิน แต่มานี่มาเคยมาเห็นเขาเฮ็ด มาเบิ่งพ่อมาเฮ็ดจังใดจังใดนะพี่น้องก็ได้สามารถเอาบุญน้ำเขาเนาะ อาศัยบุญน้ำเขาเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดก็สิซอยเพิ่นจักเล็กน้อยเนาะใส่บุญไว้เพิ่นจักน้อยนึงก็เลยพอสิได้บุญน้ำเขาเพิ่นสิเฮ็ดอันไปเฮ็ดโรงทานจ้าไปเฮ็ดโรงทาน
หิน
อันกฐินบ่ กฐินวัดพระสิงห์ที่ลิเวอร์พูลพี่น้องนะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนี่น่ะเพราะว่าบ้านเพิ่นทั้งพี่มันไกลอันไปทางไกลลิเวอร์พูลทั้งพี่เนาะ แต่บ้านเขาเพิ่นอยู่เบอร์มิงแฮมพูนเขากับบอกเพิ่นกับบ่ได้ไปทั้งพูนกับบ่เป็นหยังเขาก็มาซอยแต่เพิ่นทั้งพี่ค่ะได้กินน้ำเขาเนาะพี่น้อง
กินดีบ่ล่ะ
แซ่บคือกัน
กินดีบ่ล่ะ
เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวอ๋อเขาหุ้มใส่กันบ่
เอาหุ้มกันเนาะ
อ๋อเหรอ
หาบก็เห็นก็หาบขายติ
โอ้ยจะมาถามมันก็บ่รู้เนาะ
อยู่กรุงเทพจังได้บ่เคยเห็นก็ขายหาบขนมถ้วยจะบอกว่า
เคยเห็นแกใส่กล่องแล้ว
เห็นแต่ขายอย่างอื่นมาขายขนมถ้วยขายจำไหนก็ไปจำนั้นมาไปเท่าไหร่ก็มาเท่านั้นเพราะว่า
พี่หนูเห็นก็แกะใส่กล่องโฟมแล้วน่ะ เออนั่นแหละ
ที่ก็หาบขายหาบจักรจาดขาย
ใช่ไหม
หาบที่ว่าบาแตกบาแตกหัวมันนะถ้วยมันหนัก
เพราะมันหนักกับถ้วยเนาะ นั่นแหละเขาจึงแกะใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่องเลยนะไงที่ได้กินมาน่ะนั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละพี่น้องได้กินน้ำกันแซ่บ
จะแซ่บบ่ล่ะต้องคือบ่
แซ่บแซ่บเอ้ยมันตั้งหนามัน
ล่างหวานเนี่ยเครื่องมันน่ะ
จ้า มันออกแสบมันหอมมันหอมใบเตยน้ำ
นี่ แนวเนี่ย
นั่นแหละพี่น้อง
ของกินของอยู่ของกิน
อันนี้ มีของกินตัวอย่างพี่น้องอันนี้โรตีจ้ะ โรตีก็มีนะคะ
นมก็มีนมข้น
นมข้นใส่โรตีแซ่บพี่น้องเนาะมากินน้ำกันในร้านอาหารนี่แหละพี่น้องอร่อยไทยนันทวิทย์นะคะ อันพี่น้องจังไหนก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะมานี่พากันมากิน ทุกอย่างเลยบ่ได้มากินอย่างเดียวเนาะกินขนมถ้วยกินขนมชั้นกินขนมโรตีกินโรตีจ้ะนั่นแหละพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ